ยุคใหม่วงการ VIDEOGAME คอนโซลหรือเข้าสู่ยุคถดถอยของวงการ VIDEOGAME คอนโซลสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็วันจันทร์สบายๆก็มาทักทายกันแบบสั้นๆกันหน่อยแล้วกันนะครับก็วันนี้ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับตัวประเด็นของในวงการ VIDEOGAME คอนโซลกันนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลไฮบริดของทางฝั่งปูนินกับ Nintendo Switch สอง นั้นก็จะเริ่มวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับก็เรียกว่าตบเท้ามาเป็นลายสุดท้ายที่จะเข้าสู่ตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Next Gen นะครับเพราะว่าทาง PlayStation เองหรือว่าจะเป็น Xbox เองก็เข้าสู่ตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Next Gen เรียบร้อยแล้วและก็รอเพียงแค่ Nintendo นี่แหละนะครับที่จะเปิดเผยในเรื่องของตัววันวางจำหน่ายกับ Nintendo Switch สอง นะครับก็มามาพูดกันหน่อยนะครับกับตัวในมุมมองตรงส่วนนี้ซึ่งบางคนก็บอกว่าโอ้โหมันเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะครับแต่เราก็ต้องบอกนะครับว่าในโลกของธุรกิจทุกวันนี้อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เสมอนะครับก็เรียกว่าเรามามองกันในแบบที่อาจจะสร้างประเด็นให้มันดราม่าไหมก็อยู่ที่มุมมองของเพื่อนๆนะครับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้ในตัวคลิปนี้ก็เรียกว่าถ้าหากเพื่อนๆลองดูในตลาดในทางด้านแวดวงการ VIDEOGAME คอนโซลนะครับเพื่อนๆอาจจะบอกว่าโอ้โหมันยังคงมียอดขายทะลุหลักล้านนะครับหรือมีเม็ดเงินต่างๆที่ไหลเข้ามาในแวดวงของวงการ VIDEOGAME คอนโซลอย่างมากมายมหาศาลนะครับแต่ถ้าหากเพื่อนๆลองมองภาพ รวมทั้งหมดของในวงการ VIDEOGAME นะครับก็จะเห็นเลยว่าวงการ VIDEOGAME คอนโซลนั้นมันมีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับเพราะถ้าหากเราเพียงแค่ลองดูในทางฝั่ง ตลาดของวงการ VIDEOGAME คอนโซลกับผู้ที่ทำตลาดอยู่นะครับเพียงแค่สองในสามนะครับนั่นก็คือ Sony และก็ Microsoft นะครับที่พวกเขาเองยังไงล่ะเพื่อนๆถ้าตลาดมันดีจริงมีฐานของกลุ่มผู้เล่นที่มากมายมหาศาลพร้อมที่จะสนับสนับสนุนตัวเกมอย่างต่อเนื่องนะครับเราก็คงจะเห็นนะครับว่าทาง PlayStation เองหรือว่าจะเป็นทางฝั่ง Microsoft นะครับก็คงจะไม่จำเป็นที่จะต้องดิ้นรนในการที่จะ
We don't have to do this.
ป้อนตัวเกมไปยังบนตัวแพลตฟอร์มอื่นๆใช่ไหมครับไม่ ว่าจะเป็นทางฝั่ง Microsoft เองนะ
After all we've been through,
ครับกับตัวระบบของตัว
it can't be for nothing.
Xbox Game Pass นะครับก็จะเห็นเลยว่าตัวเกมต่างๆที่อยู่ในบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series นั้นก็สามารถที่จะโยกย้ายไปเล่นบนตัวแพลตฟอร์มอื่นๆได้มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่ง พี ซี ทางฝั่ง mobile หรือว่าจะเป็นในทางการเล่นเกมแบบ Cloud Gaming นะครับบนตัวแพลตฟอร์มอื่นๆเช่น GeForce Now นะครับเราก็จะเห็นเลยนะครับว่านี่แหละนะครับมันคือการ เปิด
Everyone I have cared for has either died
ในเรื่องของ ตัวตลาดใหม่ๆเพื่อที่จะนำเม็ด เงินต่างๆเข้ามาเติมเต็มกับส่วนที่พวกเขาขาดหายไปนะครับส่วนทางฝั่ง
or left me.
PlayStation ล่ะโอ้โหก็เรียกว่าเริ่มที่จะ ปล่อยนะครับในเรื่องของตัวแฟรนไชส์หรือว่าตัว ไอ พี ของของเกมของตัวเองนั้นไปสู่แพลตฟอร์มอื่นๆเมื่อสักประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วใช่ไหมครับและก็มีความต่อเนื่องจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็ยังมีตัวเกมที่กำลังจะสร้างอ่า ตลาดใหม่ขึ้นมาเลยนะครับนั่นก็คือในทางฝั่ง mobile นะครับที่ทาง PlayStation เองก็ยังคงอุบไตตรงส่วนนี้ไว้อยู่นะครับเพราะว่าถ้าหากเราลองย้อนไปประมาณปี สอง ปีที่แล้วทาง PlayStation เองนะครับก็มีการประกาศออกมาเหมือนกันนะครับว่าตลาดในทางด้าน mobile นี้พวกเขาเองก็กำลังที่จะเข้าสู้ศึกในทางด้านวงการ VIDEOGAME ตรงส่วนนี้อยู่ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งถ้าหากเรามองเป็นแบบ ทุ่งลาเวนเดอร์หน่อยนะครับก็อาจจะมองว่าอ๋อสิ่งที่ทาง PlayStation หรือว่าทาง Microsoft เองที่ทำแบบนี้ก็คงจะเป็นในเรื่องของตัวการเพิ่มรายได้นะครับอยากจะให้พวกเขาเองนั้นมีความมั่งคั่งหรือว่าร่ำรวยมากขึ้นอาจจะมองเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับแต่ถ้ามองไปอีกมุมหนึ่งทาง Sony เองหรือว่าทาง Microsoft เองพวกเขาเองก็อาจจะมีตัวข้อมูลบางส่วนที่รู้นะครับว่าถ้าหากเขาเองปล่อยกับการดำเนินธุรกิจแบบเดิมๆลักษณะแบบนี้ต่อไปอีกเรื่อยๆพวกเขาเองนั้นอาจจะมีรายได้ที่ลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆใช่ไหมครับอ่าผ่านไปสองแล้วใช่ไหมครับยังเหลืออีกหนึ่งก็เรียกว่าผมมองว่ามันคือป้อมปราการสุดท้ายของวงการ VIDEOGAME คอนโซลเลยนั่นก็คือทางฝั่งปูนินนะครับถ้าหากพวกเขาเองยังคงรักษาความแข็งแกร่งของตัวเกมในแฟรนไชส์ของพวกเขาได้และไม่ยอมปล่อยตัวเกมเหล่านั้นไปสู่แพลตฟอร์มอื่นๆอย่างน้อยก็ยังคงอุ่นใจได้เสมอนะครับว่าวงการ VIDEOGAME คอนโซลก็ยังคงยืนหยัดอยู่ได้ไปจนตราบนานทั่วนานนะครับผมก็เชื่อไว้แบบนั้นนะครับว่าวงการ VIDEOGAME คอนโซลมันจะต้องอยู่ควบคู่กับเราแบบนี้แหละไปเรื่อยๆนะครับแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆมีข้อมูลนะครับหรือมีมุมมองนะครับกับความคิดเห็นยังไงบ้างก็เข้ามาแลกเปลี่ยนในเรื่องของตัว ประสบการณ์นะครับที่ได้พบเจอมาในช่วงนี้หรือจะเป็นในเรื่องของตัวการคาดคะเนในอนาคตก็ได้นะครับเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ในตัวคลิปตัวนี้กันนะครับอย่าดราม่ากันเยอะนะเอามาแชร์กันนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับวันนี้คุยกันแบบสบายๆนะครับกับในวงการ VIDEOGAME คอนโซลเพราะอย่างน้อยเราเองก็กำลังที่เตรียมที่จะต้อนรับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลไฮบริดตัวใหม่ของทางฝั่งปูดินที่จะมาสร้างความคึกคักให้กับตลาดของวงการ VIDEOGAME โดยเฉพาะในทางด้านฝั่งคอนโซลในอีกไม่ช้านี้แล้วสวัสดีครับ